สถาบันอนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นสวัสดีครับผมอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่น เรายังคงอยู่ที่พระเครื่องเหรียญของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี เป็นเหรียญรุ่น3บล็อกเนื้อเงินลงยาและบล็อก2จุดประคตเต็มเนื้อเงินลงยาสีเหลืองด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ให้ดูว่า วงการมีความ แตกตื่นพอสมควรเมื่อมีการนำพระเนื้อเงินลงยาของรุ่น3เข้า มาในระบบเมื่อประมาณ20 ปีกว่าที่แล้วนะครับของหนังสือ มีการนำมาจากทางหนังสือซึ่งจะเป็นค่อนข้างจะสวยงามคือเนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับ จะเป็นเนื้อเงินลงยาสีแดง และเงินลงยาสีเขียวเนี่ยคือเนื้อเงินลงยานี่คือบล็อกเนื้อเงิน นะครับนี่คือบล็อกเนื้อเงิน3องค์นี้ทั้งเนื้อแดงเนื้อเขียว2องค์ เนื้อเงินลงยานะครับเป็นเหรียญรุ่น3ปี2504นะครับซึ่งมีการบันทึกการจะสร้างไว้แต่ เหรียญนี้ยังไม่มีใครรู้จักว่ามีการทำเนื้อเงินลงยาด้วยคือเหรียญรุ่น3บล็อก2จุดประคตเต็มนี่คือ2จุดคือจุด ข้างบนจุดข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ประคตเต็มอันนี้เป็น วิทยาทานเป็นเหรียญที่หายากมากเนื้อเงินลงยารุ่น3เป็นเหรียญที่หายากถึงยากที่สุดด้วยเช่นกันนะครับขึ้นหลักล้านมาตั้งแต่เหรียญถูกเปิดเผยใน วงการก็เป็นเหรียญที่ ขึ้นหลักล้านเลยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่หายากของหายากและความเก่าของเนื้อบอกยุคบอกสมัยถึง เหรียญที่สร้างอันนี้ให้ดูความพิเศษของบล็อก2จุดประคตเต็มเนื้อเงินลงยาสถาบันอนุรักษ์พระเครื่องตัวเองก็ได้มาเพียงเหรียญเดียวทางมรดก นะครับ ได้มาเพียงเหรียญเดียว ให้ดูธรรมชาติการสร้างเนื้อเงินความเก่าของเนื้อเงินการขูดพื้นผิวก่อนลงยาเนี่ย นะครับดูความเก่าของเงินเงินเมื่อผ่านเวลาก็จะกลายเป็นสีดำอย่างเงี้ย นี่ความดำของเงินนะครับ ความดำของเงินนี่คือเนื้อเงินลงยานะครับ คือบล็อกเนื้อเงินลงยาให้ท่านได้ดูความเก่าแล้วด้านหลัง ของบล็อก2จุดประคตเต็มก็จะเหมือนเนื้ออัปปาก้าทุกประการนะครับนี่นะครับนี่หน้าตาของท่าน ดูให้ดูตรงนี้การหมายเหมือนการหมายว่าสำหรับ หมายที่สำหรับจะปั๊มพระนี่นะฮะจะมีรอยเหมือนพอผ่าอยู่ซ้อนอยู่ข้างหลังนี่ข้างล่างเนี่ยนะครับเนี่ย การเส้นวิ่งของ การปั๊มนี่คือการเนื้อเงินลงยา2จุดประคตเต็ม เหรียญหลักล้านนะครับทั้ง4เหรียญนี้ต้องหลักล้านทั้งนั้นเพราะว่าเป็นเหรียญที่หายาก มิได้พบเห็นกัน ได้ง่ายๆเลยนะครับโดยเฉพาะ2เหรียญบล็อก2จุดประคตเต็มเนื้อเงินลงยาสีเหลืองนะครับเข้าใจนะว่าวันเต็มหน้าจะมีสีอื่นๆด้วยแต่ ที่สถาบันพบเจอที่เห็นที่สะสมมา รับมอบมาจะมีเพียง สีเดียวคือสีเหลืองส่วน บล็อกเนื้อเงินลงยาสีอื่นๆก็จะมีทั้งสี แดงและสีเขียวซึ่งเป็นสีหลักของวงการที่วงการ เล่นหาอะไรก็คือหาพอสมควรเมื่อเจอ พระเนื้อเงินลงยารุ่น3นี้นะครับ การขูด เหรียญเพื่อลงยานี่คือเป็นวิทยาการ ในยุคปี 2504 นะครับในยุคนั้น นะครับด้านหลังนี่ครับเป็นเนื้อเงินลงยาจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้คือด้านหลังนี่เป็นแบบนี้ไม่ต้องไม่แกะเลยนะครับได้นะครับเดี๋ยว เผื่อบางท่านอยากจะดูให้ชัดโอเคได้ครับ จะลองแกะให้ดู เพื่อ เป็นวิทยาทานให้โดยรอบ โอเคนี่ นะครับความสวยงามของเนื้อเงินลงยาเห็นไหมฮะเงินลงยา ลักษณะขอบการตัดขอบอะไรนี้ไม่ขอที่จะไปให้ความ เป็นสาระสำคัญนะครับให้ความสำคัญกับหน้าตาองค์พระเนื้อหาขององค์พระมากกว่าสถาบัน จะเน้นเรื่องอย่างนี้มากกว่านะครับคือเนื้อขององค์พระเนี่ยบอกเก่าบอกเก่าบอกยุค เห็นไหมครับเนื้อเก่าบอกยุคนี่มีรอยเส้น เสี้ยนนะครับในนี้ตรงนี้ก็มีรอยเส้นเกินเนื้อเกินตรงนี้นะครับลองดู จะชี้ให้ดูเป็นบางจุดนะครับไม่ทุกอย่าง เส้นใบหูคมๆตรงนี้นะครับให้ดู แล้วขวาเส้นผมเห็นไหมครับนี่เนื้อเงินลงยา ความคมชัดของหน้าตา จะมีเห็นไหมปากริมฝีปากของท่านจะเกิดมาตรงนี้จะมี ตุ่มนิดหนึ่งนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาสังเกตเอานะครับ แคปได้ก็แคปครับเพื่อเป็นวิทยาทานของแต่ละท่านแคปได้ก็แคปในเงินลงยาแต่ว่าท่านจะหาองค์จริงเพื่อจะส่องหรือเพื่อจะดูองค์จริงได้จับได้เห็นเนี่ย ยากครับ ท่านต้องมาดูที่สถาบันพระเครื่องไทยนานาชาติอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเท่านั้น ถึงจะมีองค์จริงองค์แท้ให้ท่านได้ส่องได้ดู เป็นเหตุผลสำคัญไปประการหนึ่งที่สถาบันพระเครื่องไทยนานาชาติต้องกำเนิดขึ้นนะครับเพื่อรักษา มรดกของชาติ เพื่อรักษาพระเครื่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านสร้างไว้ ให้สืบทอด ต่อไปนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และวิทยาทานกับทุกท่านที่เข้ามาชม คลิป EP ต่างๆของสถาบันพระเครื่องไทยนานาชาติจากอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่นกับผมเองก็ ศึกษาพระเครื่องมา บ้างพอสมควรเกือบ20 กว่าปี ก็น่าจะมีความรู้ที่จะเป็น ให้ความปรึกษากับท่านได้ในพระเครื่อง ต่างๆก็ท่านก็ยินดีนะครับแต่ว่าขออนุญาตที่จะบอกว่าให้สถาบันเปิดอย่างเป็นทางการก่อนแล้วก็จะมีนโยบายด้านใดๆก็จะแจ้งให้ทราบในโอกาสถัดไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสถาบันพระเครื่องไทยนานาชาติผมอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่น ขอบคุณและสวัสดีครับ